เศรษฐกิจเกาหลีใต้กำลังไปได้สวยจริงหรือ ตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าประทับใจอาจไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมด มาเจาะลึกกันว่าอะไรอยู่เบื้องหลังการเติบโตนี้ และทำไมบางภูมิภาคถึงยังต้องเผชิญกับความท้าทาย กระทรวงข้อมูลและสถิติของเกาหลีใต้ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับผลผลิตภาคอุตสาหกรรมในไตรมาสที่ 3 ของปี 2568 Q3 2025 โดยพบว่ามีการขยายตัวถึง 5.8% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วตัวเลขนี้ถือว่าเป็นการเติบโตที่แข็งแกร่งอย่างมาก แต่ปัจจัยอะไรที่ขับเคลื่อนการเติบโตนี้กันแน่ หัวใจสำคัญของการเติบโตนี้อยู่ที่ 3 อุตสาหกรรมหลักได้แก่เซมิคอนดักเตอร์ หรือชิป อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งเป็นเสมือน 3 ทหารเสือ ที่ช่วยกันผลักดันเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ให้เดินหน้าต่อไป รายงานระบุว่าผลผลิตของภาคอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์พุ่งสูงขึ้นถึง 16.5% ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าตัวเลขนี้แสดงให้เห็นถึงความต้องการชิปและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในตลาดโลก ซึ่งเป็นผลมาจากเทรนด์เทคโนโลยีที่กำลังมาแรงเช่น AI 5G และ Internet of Things IoT ในขณะเดียวกันอุตสาหกรรมยานยนต์ก็เติบโตอย่างน่าประทับใจเช่นกัน โดยมีผลผลิตเพิ่มขึ้น 7.5% การเติบโตนี้อาจเป็นผลมาจากการฟื้นตัวของตลาดรถยนต์ทั่วโลกรวมถึงความนิยมที่เพิ่มขึ้นของรถยนต์ไฟฟ้า EV ที่เกาหลีใต้เป็นผู้ผลิตรายสำคัญ แต่การเติบโตไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเท่าเทียมกันทั่วประเทศ นี่คือจุดที่น่าสนใจและเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษ เมื่อพิจารณาในระดับภูมิภาคพบว่าจังหวัดชุงชองเหนือและคยองกีมีการเติบโตของผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่โดดเด่นโดยมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 19.1% และ 15.9% ตามลำดับ เหตุผลหลักก็คือจังหวัดเหล่านี้เป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตชิปและอิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่หลายแห่ง ซึ่งได้รับอานิสงส์จากการเติบโตของอุตสาหกรรมดังกล่าว อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกภูมิภาคจะได้รับผลประโยชน์จากการเติบโตนี้กรุงโซลจังหวัดชอลลาใต้และเกาะเจจูทางใต้กลับมีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่ปรับตัวลดลงซึ่งอาจเป็นผลมาจากโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันหรืออาจได้รับผลกระทบจากปัจจัยอื่นๆที่ยังไม่ชัดเจน นอกจากข้อมูลด้านการผลิตแล้วรายงานยังให้ข้อมูลเกี่ยวกับด้านอื่นๆของเศรษฐกิจเกาหลีใต้ด้วยโดยพบว่ายอดค้าปลีกปรับตัวขึ้น 1.5% ในไตรมาสที่ 3 2568 ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการที่รัฐบาลได้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเช่นการแจกเงินสดให้กับประชาชนเพื่อส่งเสริมการบริโภคภาคเอกชน ด้านผลผลิตภาคบริการก็มีการขยายตัว 3.1% ทั่วประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวของภาคบริการที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในส่วนของการส่งออกพบว่ามีการปรับตัวขึ้น 6.5% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว โดยมีสินค้าหลักที่ขับเคลื่อนการส่งออกได้แก่เซมิคอนดักเตอร์เรือและยานยนต์ ซึ่งสอดคล้องกับการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมดังกล่าว บีและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปบีแม้ว่าตัวเลขการส่งออกจะดูดีแต่การพึ่งพาการส่งออกสินค้าเพียงไม่กี่ประเภทอาจทำให้เศรษฐกิจเกาหลีใต้มีความเสี่ยงหากเกิดความผันผวนในตลาดโลกหรือมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเหล่านี้ โดยสรุปแล้วเศรษฐกิจเกาหลีใต้ในไตรมาสที่ 3 2568 มีการเติบโตที่แข็งแกร่งโดยมีภาคอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์อิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญอย่างไรก็ตามการเติบโตไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเท่าเทียมกันทั่วประเทศและการพึ่งพาการส่งออกสินค้าเพียงไม่กี่ประเภทอาจเป็นความเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวัง บีแล้วคุณล่ะคิดว่าเศรษฐกิจเกาหลีใต้กำลังเดินมาถูกทางหรือไม่บีหรือว่ามีประเด็นใดที่คุณกังวลเป็นพิเศษมาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย